สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พามาชมมวยมันๆวันวาเลนไทน์ 67 นะครับ ระหว่างฝ่ายแดงฤทธิ์เสตู แก้วสำริด อายุ 21 ปี น้ำหนัก 125 ปอนด์ มวยจากบุรีรัมย์นะครับ กับคู่ต่อกรของเขา ฝ่ายน้ำเงินช่วยชาติ ชูมารุนฟาร์ม อายุ 19 ปี น้ำหนัก 127 ปีนะครับ ต่อน้ำหนักให้ 2 ปอนด์นะครับ มาดูระหว่างมวยคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับ ฤทธิ์เสตู จากบุรีรัมย์กับนครศรีธรรมราชนะครับ ฤทธิ์เสตูฝ่ายแดงเดินเข้าไปเตะเจาะยาง เจาะแรงๆไปเลย ถีบไว้ฤทธิ์เสตู โอ้ ช่วยชาติเตะมา ฤทธิ์เสตูเดินเข้าไป โดนถีบไว้ ฤทธิ์เสตูเดินเข้าไปเจาะยาง โอ้ เจอเหมือนโดนกระจับนะครับ เหมือนเตะโดนกระจับสักครู่ เอามาขอโทษนะครับ มาไหม ไม่มีอะไรนะ โดนเตะเจาะยางอีกครั้งหนึ่งครับ ช่วยชาติถีบไว้ เตะเข้าไป ช่วยชาติถีบไว้นะครับ ฤทธิ์เสตูเดินเข้ามา ฝ่าดงแข้งเข้ามา เดินเข้ามา โต้ ก้านคอเลย โต้ นี่ก็ก้านคอคืน แต่ล้มไป ลุกขึ้นมาไหม ฤทธิ์เสตูเดินเข้ามา ฤทธิ์เสตูจากบุรีรัมย์ ฤทธิ์เสตูเดินเข้ามา เตะเจาะยางอีกครั้งหนึ่ง ฤทธิ์เสตูเดินเข้ามาไหม เจาะยาง เน้นเจาะยางนะครับ เจาะไปเจาะมาเดี๋ยวยางแบนเองนะครับ ฤทธิ์เสตูเดินเข้ามาเน้นเจาะยางอยู่ มวยเข่าดีนะครับ ช่วยชาติ ฤทธิ์เสตู โอ้ โดนเตะเหมือนกัน ช่วยชาติก็ถีบไว้ เจาะยาง หนัดถึงสองขนาดเจาะยาง ฤทธิ์เสตู เจาะยางอีกครั้ง เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เจาะยาง มัน อ๋อ ช่วยชาติวิ่งเข้ามาเตะนะครับ โดนเจาะยางบ่อยก็ไม่ดีนะครับ ถีบไว้ เจาะยางอีกครั้งหนึ่ง เอา ถีบไว้ ฤทธิ์เสตูเตะแล้วก็เจาะยาง เดินเข้าไปไหม ฤทธิ์เสตูเจาะยางอีกครั้งหนึ่ง เน้นล่างนะ โอ้ เข้ามานะครับ ช่วยชาติเข้ามา หนึ่งสอง กอดคอไว้ โดนศอกนะครับ ศอก เรากอดไว้ แทงเขาไม่ได้ กรรมการแยกมา กรรมการแยกมาอีกครั้งหนึ่ง ฤทธิ์เสตูเดินเข้าไป ฤทธิ์เสตูเดินเข้าไป เดินเข้าไป โอ้ หนึ่งสองเข้ามา ไม่โดนนะครับ เตะเจาะยางอีกครั้งหนึ่ง ฤทธิ์เสตู เจ้า เตะวืดไป ช่วยชาติ เจาะยางครั้งเรา ฤทธิ์เสตู เล่นล่างครับ ฤทธิ์เสตู ยกนี้เจาะยางอีก ช่วยชาติก็เตะครั้งมา ฤทธิ์เสตูเดินเข้าไป เดินเข้าไป เดินเข้าไป โอ้ แลกหมัดกันนะครับ ช่วยชาติเดินมาโดนเจาะยางช่วยชาติก็เตะเตะมาซ้ายขวากอดคอไว้ทำไง แทงเขาไม่ได้กรรมการแยกมา ช่วยชาติต้องหาจังหวะแทงเขานะครับ เอาลิเซตูก็เจาะยางนะครับ เจาะมาเดินมาฟันศอกโอ้ เข้ามา เตะต่อยเข้าลำตัวแล้วก็ฟันศอกนะครับ ลิเซตู แยกออกมาหมดยกที่หนึ่งนะครับหมดยกที่หนึ่งดูเหมือนจะตาขวาโดนศอกแตกนะครับใต้ตาขวาเอาดูยกสองต่อกันเลย ยกสองต่อกันมาล็อกคอไว้ล็อกคอไว้ เอาลิเซตูต้อง เอานะครับเพราะว่ายกที่หนึ่งโดนหนักไปยกที่สองต้องไล่มาโดนเตะสกัดเตะเข้ามาลิเซตูกดคอมาแทงได้ไหม แทง แทง กอดคอได้ ต้องแทงนะครับ ช่วยชาติไม่งั้นอยู่นอกเสียเปรียบนะครับช่วยชาติเดินมาโดนเตะสกัดเข้ามาแทงเขาต้องเขาแทงเขาแทงเขานะครับกอดคอได้ แทง แทงทีมงานสั่งให้เข้าแทงเขาอย่างเดียวนะครับอยู่นอกเสียเปรียบโอ้แทง แทง เป็นอาวุธที่เด็ดของเขานะครับช่วยชาติเอาทีมงานบอกให้เข้าไปแทงเขาอยู่นอกเสียเปรียบนะครับจับขาไว้ต่อยหมัดเข้าลำตัวเอาโดนศอกคืนเหมือนกันแทงเอาช่วยชาติต้องแทง แทงเขานะครับพอทีมงานสั่งลุยแทงเขาเอาการไว้อยู่ไม่อยู่นะครับ ล็อกคอไว้กอดคอไว้แทงเขาฟันศอกเข้าไปโอ้มัน ฤทธิ์เสตูเป็นไงเริ่มโดนเขาเริ่มอ่อนแล้ว ช่วยชาติเดินมากอดคอได้ต้อง แทงเขา แทงได้ไหมโอ้แทงเขาเข้าหน้าเลยนะครับกอดคอแล้วกดคอลงไปกอดคอลงไป กอดคอไว้แทงเขาเข้าหน้าอีกโอ้ ได้ผลเลยนะครับเขาเอา ฤทธิ์เสตูโดนเขาเริ่มอ่อนแล้วแทงเอาช่วยชาติจะเผด็จศึกได้ไหม กอดคอไว้กอดคอไว้ล็อกคอกดคอไปกรรมการแยกมา ช่วยชาติต้องเผด็จศึกให้ได้ครับก็ต้องใช้เขาทีมงานสั่งให้ลุยแทงโอ้ เขาลำตัว เอามาอยู่เราฤทธิ์เสตูกันต้องหาวิธีป้องกันเขาให้ได้ไม่งั้น ไม่ไหวแล้ว ช่วยชาติได้จังหวะแล้วต้องเข้าแทงเขาโอ้ฟันศอกเข้าหน้าเลยแทงเขา ได้ทั้งศอกทั้งเขาเลยช่วยชาติเข้ามายกนี้ กอดคอได้เอา กดคอลงไปแทงเขาซะหน้าเลยโอ้ช่วยชาติ ทำได้ดีนะครับฤทธิ์เสตูต้องมือบังหน้าเลยเอากรรมการแยกมา เอาแยกมาฤทธิ์เสตูเตะสกัดโดนเขา กอดคอได้ แทงแทง เอาแทงได้ไหมแทงแทงเข้าไปแทงกรรมการแยกมา กำยังฤทธิ์เสตู จะไหวไหมรอดไหมโดนเข่าพายุเข่าของเชื้อชาติถีบไว้ก็ไม่อยู่โดนศอกเข้าไปกอดคอได้ก็ กอดคอได้แทงเขาไม่ได้ หมดยกที่สองนะครับหมดยกที่สองมาดูต่อยกที่สามกันเลยโอ้โดนเตะนะครับเชื้อชาติเดินมาโดนเตะขา ฟันศอกกอดคอ ช่วงต้นยกต้องเป็นฤทธิ์เสตูนะครับเตะอีกครั้งหนึ่งเตะสกัดโอ้เตะล้มลงไปเลยนะครับ ลุกขึ้นมาใหม่เชื้อชาติเดินมาต้อง โดนเข้ามาโดนเตะนะครับอ้าวกอดคอได้ ช่วงต้นยกเป็นของฤทธิ์เสตูนะครับต้นยก กอดคอแทง กรรมการแยกมา อ้าวเชื้อชาติเดินเข้าไปเดินเข้าไปโดนถีบไว้ฟันศอก ฤทธิ์เสตูเตะอ้าว เชื้อชาติโดนเตะก็ยังไม่กล้าผีผามว่าเดินเข้ามาก็โดนเตะนะครับ เข้ามา ฟันศอก กอดคอไว้แทงเขาได้ไหมไม่ได้กรรมการแยกมา แล้วฤทธิ์เสตูโดนเตะสกัดต้องหาวิธีเข้ามาใหม่ เข้ามายังไม่กล้าผีผามนะครับโดนเตะแล้ว เข้ามาจะเข้าโดนเข้ามา เชื้อชาติเดินมาโดนเตะอีกครั้งหนึ่ง กอดคอได้แทงเขา ต้องทีมงานบอกต้องแทงเขาอยู่ไกลนี่เสียเปรียบนะครับอยู่วงนอกเสียเปรียบต้องเข้าวงใน เชื้อชาติต้องเข้าวงใน เดินเข้ามา เดินเข้ามาเตะสกัดอีกฤทธิ์เสตูเตะสกัดไว้เชื้อชาติพยายามมาโดนถีบไว้โอ้ถีบกระเด็นเลย มันไปไรเชื้อชาติต้องเข้าใกล้ให้ได้นะครับโดนเตะสกัดดูโดนเข่าเลย เพราะทีมงานสั่งให้ลุยแล้วยกนี้อยู่นอกนี่เสียเปรียบนะครับ โดนเตะอย่างเดียวต้องเข้าไปวงใน เชื้อชาติเดินเข้าไปเชื้อชาติเดินเข้าไป เดินเข้าไปเตะสกัดอีกครั้งหนึ่งกอดคอได้กอดได้ต้องแทงเข่าอย่างเดียว ทีมงานสั่งให้แทงเข่าแทงไม่ได้กรรมการแยกมา ช่วงต้นยกนี่มักจะเป็นของ ฤทธิ์เสตูนะครับเตะสกัดเชื้อชาติพยายามเข้าไปแทงเขาโอ้ได้เต็มๆเลย กอดคอไว้กอดคอไว้แทงแทง กดคอต้องแทงเขาชนะโอ้แทงเขาชนะอีก ก้มลงไป กดคอลงไปลุกขึ้นมาเอาเริ่มลุกช้าแล้วครับโดนเข่าเต็มหน้าเลย เชื้อชาติเดินเข้าไปเตะ ฟันศอก ฟันศอกเหมือนกันนะครับ เอากดคอไว้กดคอไว้ แทงเข่าใส่หน้าเลยนะครับกดคอลงเอากรรมการแยกออกมา ทำแยกมา เอาฤทธิ์เสือตือสีจะไม่ไหวแล้วครับอ่อนแรงไปหน่อยแล้วโดนเข่า เชื้อชาติต้องเข้ามากอดคอศอกนะครับเข้ามาแทงเขาโอ้แทงกดคอไว้แทง กดคอลงแทงเข่าใส่หน้าเลยโอ้ล้มลงไปนะครับกรรมการนับโอ้ไม่ไหวแล้วครับไม่ลุกแล้วไม่ลุกแล้ว ไม่ลุกก็เป็นฝ่าย ช่วยชาติ ซูบารุนฟาร์มเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่ 3 นะครับ กดคอแทงเข่าใส่หน้าล้มลงไปเลย สองรอบนะครับ ครั้งที่ 2 ไม่ลุกเลย มาดูอีกครั้งนะครับ โอ้ ฟันศอก มาดูว่าโดนยังไงนะครับ อันนี้ก็ฟันศอกอีกครั้งหนึ่ง ฟันศอกแลกกันนะครับ ทีนี้กอดคอได้แทงเข่าใส่หน้าเลย กดคอลง แทงเข่าใส่หน้าแล้ว โอ้ ไม่ลุกเลยครั้งนี้ กดคอลงแทงเข่าใส่หน้าเต็มๆ เลยนะครับ แทงเข่าใส่หน้านะครับ มุดคอลง กดคอลงใส่เชือกแล้วแทงเข่าใส่หน้าเต็มๆ ไม่ลุกเลยนะครับ เป็นว่าชนะน็อกไป